สองอ่ะสวัสดีครับทั้งคู่น้องชาย ภาคที่สามต้องบอกว่ามาเจอกันที่ใต้เลย เอาไปทางด้านของยอดบัวงามก่อน
ยอด
ถือว่าเป็นเจ้าถิ่นไกลๆเลย
ครับ
ยังไงบ้างน้องไฟต์นี้
ก็
ภาคสาม
ซ้อมมาเต็มที่ครับ
มาเต็มที่
ครับ
ลงมากี่วันละ
สามวันครับ
สามวัน ก็เรานี่ไฟต์ล่าสุดแพ้เข้ามา
ครับ
ที่ช่องเจ็ดสี
ใช่ครับ
วันนั้นยังไงบ้างเกมมาชกเรามองยังไงบ้าง
ก็ไม่น่าแพ้แล้วแหละ
มองไม่น่าแพ้แหละ
อืม
อืม ก็วันนี้มาแต่ที่สตูล
ครับ
ก็ถือว่าข้ามฝั่งมาจากสงขลาเราจากไหน
จุงครับ
อืมสงขลาก็ถือว่าต่อยในบ้านไกลๆแหละ
อืม ไฟต์ไฟต์ที่แล้วที่เรามองว่าเราไม่น่าแพ้ในเกมเล่าเล่าเล่าเกมให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
ก็ซูซีเบียดผมมีลูกอาการนิดหน่อยครับ
อ
อืม
ยกืปลายยกสี่ครับโดน
ม แล้ว แล้ววันเนี้ยครับเรา
ก็ไม่มีปัญหาแก้มือได้ครับ
ชกเหมือนชกในบ้านเลยนะ
ครับ ก็ต่อยตามเกมเหมือนเดิมครับ
มั่วละ
อืม
พิกัดน้ำหนักเดิม
ครับ
ร้อยสิบสอง
ครับ
ก็ถือว่าร้อยสิบสองนี่คือสบายๆของเราเลย
ครับ
อยู่ที่
แล้วดิ โอเค
ทางด้านของเกียรติเพชร
ครับ
ปั้มกับใครบ้างฟอร์มหลายๆคนดีเลยนี่ค่ายตอนนี้
ก็ มีหลายคนมังกรทองแล้วก็เพชรดำแล้ว
เอ้า
ก็เป็นแมนช่วยชวนเชิงให้ครับ
ชนะหมดทุกคนเลยนะ
ครับ
รู้สึกกดดันไหมที่ที่ในค่ายชนะหมดเลย
อ่ากดดันนิดหน่อย
กดดันนิดหน่อยอืมก็พร้อมจะแก้มือด้วย
ครับ
อ่ะมาถึงนี้แล้วก็ฝากแฟนคลับหน่อยเนาะเราต่อยที่ใต้วันนี้
ก็แฟนครับอืมชาวสตูลทุ่งกาช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับ เต็มที่แน่นอนครับคืนนี้ครับ
วันนี้ไฟแตกหักนะ
ครับ
อืม
อืมขอบคุณมากครับ มาดีที่สุดหล่อนะ
อ่ะ สุดรอเขาบอกว่าเรานี่เดินทางไกลเลย แต่ว่าก็ไม่มีปัญหามาตั้งแต่วันไหนแล้ว
สองวันครับสองสามสองสามวันครับ
สองวันแล้ว อืมก็มาเก็บตัวฟิตซ้อมเรียบร้อยมาแล้วน้ำหนักที่นี่
ครับ
ยังไงบ้างมาใต้เคยมาไหม
ยังครับครั้งแรก
ครั้งแรกเลยนะถือว่าเปิดซิงครั้งแรกเลยบางอย่าง
ครับเปิดซิงครั้งแรกกับการที่มาเยือนภาคใต้ ตื่นเต้นไหม
ก็ตื่นเต้นครับ
เหมือนชก เหมือนชกที่บ้านเขาเลยนะเขาเป็นเด็กจังหวัดภาคใต้
ครับ ครับ
เรามีความกังวลกดดันไหม
ก็ไม่ครับ ตามชกตามเกมครับ
ตามเกมตามสไตล์
ครับสบาย
อืม
ไฟต์ที่แล้วเราเป็นฝ่ายเอาชนะมา
สบาย ครับ
รูปเกมวันนั้นเป็นไงบ้างครับ
ก็สูสีครับ
ดูสิ
ก็ชนะ
อืม
มาได้อยู่ช่องเจ็ดครับ
ครับผม
หลักๆเลยที่ที่อาวุธของยอดบัวงามที่คิดว่าสร้างความกังวลกดดันให้กับเรา
ก็มีหมัดมีข้อแหย่ครับ
จุกจิกอะนะ
ครับ
อืมแล้ววันนี้
อืมสไตล์จุกจิกอะ
วันนี้พี่แชมป์เตรียมอาวุธไหนมาแก้เกมกับยอดบัวงามบ้างครับ
ก็แก้ไปตามเกมอะครับ เป็นให้
อืมวันนี้น้ำหนักเกินไปไง เกินเท่าไหร่ครับ
เกินปอนด์นิดหน่อยครับ
อ่าตัวนิดหน่อย
เป็นไงมีปัญหาว่าฝนตกๆแบบนี้
ก็ไม่ค่อยครับ
อืม
อืม
คิดว่ามั่นใจไหมจะเอาชัยชนะกับการมาเยือนภาคใต้ครั้งแรก
มั่นใจ มั่นใจครับ
ฝากสั้นๆเลยครับ ก่อนที่จะไปวิ่งล้มหนักครับน้อง
ฝากแฟนมวยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับ เย็นนี้เต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอน
ครับผม
นี่ครับผมภาคสามครับ
ครับผมครับขอโชคดีครับผมครับนี่ครับก็ให้น้องวิ่งลดน้ำหนักครับ
มาใต้ครั้งแรกก็ต้องดูว่าจะคว้าชัยได้หรือเปล่า โอเคครับขอบคุณครับ
มาใต้ครั้งแรกด้วยครับ
ขอบคุณครับ